ตอนนี้เราอยู่กันใน comic Assassin's Creed Trial by Fire เรื่องราวของ comic ชุดนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า หลังฉากจบในภาค Syndicate Helix กลายเป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงภายในบ้าน และชาร์ลอตก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอกำลังดูชีวิตของคาวบอยหญิงคนหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ที่กำลังควบม้าปล้นสินค้าของพวกเทมพลาเพื่อนำไปคืนให้กับคนงานเหมืองที่เป็นเจ้าของ ซึ่งเธอคิดว่ากลุ่มนักฆ่า The Brotherhood เป็นคนดี เหมือนกับโรบินฮูดที่ต่อสู้คนรวยคดโกง เพื่อช่วยเหลือคนจน ขณะที่เพื่อนของเธอที่คุยออนไลน์กันอยู่มองว่าพวกเทมพลาต่างหากที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ แต่แล้วชาร์ลอตก็ต้องรีบออกมาจากบ้าน เพราะวันนี้เธอมีสัมภาษณ์งาน ซึ่งก็เป็นเพราะความดื้อรั้นอยากช่วยเหลือผู้คนจนยอมปล่อยให้คนที่เดือดร้อนกู้เงินธนาคารได้นี่แหละ ที่ทำให้เธอต้องมาเดินเตรียมหางานใหม่อยู่ตอนนี้ และด้วยนิสัยแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหางานใหม่ได้ ทำให้ชาร์ลอตต้องเดินคอตกกลับมาห้อง แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับมีชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่ง เซเวียและกาลีนาที่แนะนำตัวว่าพวกเขามาจาก The Brotherhood แต่แทนที่ชาร์ลอตจะตกใจ เธอกลับดีใจซะแทน เพราะเธอเป็นติ่งที่ติดตามทฤษฎีสมคบคิด เรื่องการมีอยู่จริงของกลุ่ม The Brotherhood แต่ระหว่างที่ดีใจอยู่ก็มีใครบางคนมาเคาะประตูแล้วเรียกชื่อเธอ ชาร์ลอตเลยเข้าใจว่าธนาคารน่าจะรู้เรื่องที่เธอปล่อยกู้แล้ว แต่คนกลุ่มนั้นกลับพังประตูเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น ซึ่งกาลีนาก็วางมีดเข้ากลางหัวชายคนหนึ่งก่อนจะกระโดดข้ามตึกไป และบอกให้ชาร์ลอตกระโดดตามมา ถึงแม้จะกลัวแต่เธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะเข้าร่วมกับ Brotherhood ชาร์ลอตจึงกระโดดตามไปสุดแรง แล้วภาพก็ตัดไปเลย ฟื้นขึ้นมาอีกที ชาร์ลอตก็อยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งกลางทะเลสาบซอลตัน และพวกเขาก็ได้แนะนำให้เธอรู้จักกับโคดี้ช่างเทคนิคที่ช่วยให้พวกเขาหาชาร์ลอตเจอ ซึ่งพวกเขาอธิบายว่าเครื่อง Helix ไม่ได้มีไว้สำหรับเล่นเกมอย่างที่บริษัท Abstergo บอก แต่มันเป็นการดูสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง ที่ฝังอยู่ในความทรงจำมาทาง ดี เอ็น เอ ของใครสักคน เพื่อตามหาสมบัติ Piece of Eden ที่จะสามารถทำให้พวกเขาควบคุมโลกนี้ได้ กลุ่ม The Brotherhood จึงจะต้องหาสมบัติพวกนั้นให้เจอก่อน และความทรงจำบรรพบุรุษของชาร์ลอตก็เป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ พวกเขาเลยอยากให้ชาร์ลอตใช้เครื่อง Animus เพื่อเข้าไปดูในความทรงจำของเธอเอง ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันใหม่มากๆสำหรับชาร์ลอตแต่พวกเขาไม่มีเวลาอธิบายอะไรมากนัก เพราะเมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงก่อน โคดี้เจาะข้อความของฝ่ายเทมพลาได้สำเร็จ ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าโจเซฟสมาชิก Brotherhood ที่พวกเขาคิดว่าตายไปแล้วยังไม่ตาย และเขายังตั้งใจจะเอาข้อมูลสมบัติในซาเลมไปบอกฝ่ายเทมพลาอีกด้วย แต่นั่นเป็นแผนที่วางเอาไว้เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินทางมาซานดิเอโกและฆ่าเขาซะ เซเวียจึงอยากเช็คในความทรงจำของชาร์ลอตว่าข้อมูลที่โจเซฟจะเอาไปให้เทมพลาเป็นของจริงหรือเปล่า ความทรงจำนี้พาย้อนกลับไปที่หมู่บ้านซาเลมปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ในช่วงของการล่าแม่มด ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะถูกแขวนคอ แต่โทมัสบรรพบุรุษของชาลอตกลับไม่สนใจ เธอเลยพยายามบังคับให้เขากระโดดเข้าไปช่วย ทำให้เธอหลุดออกมาจากเครื่อง แถมยังอาเจียนไม่หยุด เพราะเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีต หรือบังคับให้บรรพบุรุษของเธอทำอะไรได้ ทำให้ชาลอตต้องพักการใช้เครื่องไปก่อน ระหว่างนั้นเซเวียจะแสดงออกว่าเขายังเชื่อว่าโจเซฟอยู่ฝ่ายบราเดอร์ฮูดและกำลังวางแผนแฝงตัวเข้าไปฆ่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเทมพลาขณะที่กาลีนาเชื่อว่าโจเซฟหักหลังพวกเธอแล้วจริงๆ แต่ที่นี่เซเวียมีตำแหน่งสูงกว่าทำให้กาลีนาต้องยอมทำตาม หลังจากนั้นชาลอตจะกลับเข้าไปในเครื่องอนิมัสอีกครั้ง ภารกิจนี้พาให้โทมัสมาเจอกับเจนนิเฟอร์บรรพบุรุษของโจเซฟ และพวกเขาก็ได้ช่วยเด็กสองคน โดโรธีที่รู้ที่ซ่อนสมบัติ และเด็กชายที่ชื่อเดวิดออกมาจากคุก แต่ภายหลังโทมัสก็ตัดสินใจทิ้งเดวิดที่เป็นตัวถ่วง ขณะที่เจนนิเฟอร์เลือกที่จะเข้าไปช่วยแม้จะต้องเสี่ยงชีวิตของตัวเอง ทำให้กลุ่มนี้แยกออกเป็นสองคู่ แต่อยู่ๆโดโรธีก็กลายเป็นสื่อกลางของเผ่าอิสุและพูดกับชาลอตโดยตรงว่าเธอกำลังหาคำตอบผิดที่ ซึ่งก็เป็นเพราะอาการเหมือนผีเข้าแบบนี้แหละที่ทำให้เธอดูเหมือนแม่มด และพวกเทมพลาก็คิดจะใช้พลังของเธอในฐานะผู้พยากรณ์ ส่วนคนอื่นๆที่ถูกจับมาก็ถูกใช้เป็นหนูทดลอง แต่โคดี้ก็วิ่งเข้ามาในห้อง เพราะเขาแกะข้อความออกมาได้ว่าฮอกกิงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเทมพลากำลังเดินทางมาหาโจเซฟ กาลีนาเลยพาชาลอตออกมาจากเครื่องอนิมัสโดยไม่สนใจคำคัดค้านของเซเวีย เพราะพวกเขาไม่มีเวลาแล้ว หากโจเซฟเป็นคนทรยศอย่างที่เธอคิดไว้จริงๆ ตอนนี้เทมพลาอาจกำลังส่งคนมาที่นี่ก็ได้ทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นเบาๆ ก่อนที่พวกเขาจะเผาทั้งห้องเพื่อทำลายหลักฐาน และให้ชาลอตใช้เครื่องอนิมัสบนรถแทน ในครั้งนี้ชาลอตจะได้เห็นเหตุการณ์ที่ทั้งสี่คนถูกเทมพลาจับตัวไว้ได้ ซึ่งเจนนิเฟอร์ถูกฆ่าตายเพราะพยายามขัดขืน ส่วนโดโรธีก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องตกเป็นเครื่องมือของเทมพลา หมายความว่าบรรพบุรุษของโจเซฟไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงของ Piece of Eden ในซาเลม โจเซฟจึงน่าจะกำลังหลอกเจ้าหน้าที่เทมพลามาฆ่าตามที่เซเวียเข้าใจ พวกเขาจึงเดินทางไปช่วยโจเซฟ และสั่งให้ชาลอตออกไปจากทีม ทำให้เกิดปากเสียงขึ้นอีก เพราะชาลอตรู้สึกเหมือนตัวเองถูกใช้แล้วทิ้ง แต่หลังจากเซเวียกับกาลีน่าออกไปช่วยโจเซฟ ชาลอตที่ยังสงสัยบางอย่างก็ขอให้โคดี้พาเธอกลับเข้าเครื่องอนิมัสอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่าเหตุผลที่เจนนิเฟอร์ยอมเสี่ยงชีวิตกลับไปช่วยเดวิด เพราะเขาเป็นลูกชายลับๆของเธอ หมายความว่าถึงแม้เจนนิเฟอร์จะตายก่อนที่เธอจะได้รู้เรื่อง Piece of Eden แต่เดวิดที่เป็นบรรพบุรุษของโจเซฟเหมือนกันได้กลายเป็นลูกศิษย์ของโทมัส และรู้ว่าร่างของโดโรธีที่รู้เรื่อง Piece of Eden ถูกฝังไว้ที่ไหน หากว่าเจอศพของโดโรธีเทมพลาก็จะสามารถดึงความทรงจำของเธอออกมาได้ หมายความว่าโจเซฟรู้ข้อมูลของ Piece of Eden จริงๆ แล้วกำลังคิดหักหลัง The Brotherhood ชาร์ลอตจึงตัดสินใจลงภาคสนามเพื่อไปช่วยเซเวียกับกาลิน่าที่กำลังเดินเข้าไปในกับดักของโจเซฟ ทั้งที่เธอไม่มีประสบการณ์ภาคสนามมาก่อนเลย แต่แบรดพนักงานของแอปสโกคนหนึ่งเกิดสงสัยเธอเข้าทำให้ชาร์ลอตจำเป็นต้องทำร้ายเขาและมาปิดปากเอาไว้ในห้องเก็บของก่อนจะไปต่อ ด้านเซเวียกับกาลิน่าที่แอบเข้าไปในตึกแอปสโกก็หาห้องที่โจเซฟถูกขังอยู่จนเจอ แต่เขาก็ออกลายทันทีและเกิดการต่อสู้กันขึ้น ซึ่งแรงจูงใจของโจเซฟก็คือภารกิจหนึ่งที่ทุกคนในภารกิจนั้นตายกันหมด เหลือแค่โจเซฟเพราะคำสั่งของเซเวีย และหนึ่งในคนที่ตายก็คือแฟนของโจเซฟด้วย เขาจึงคิดจะแก้แค้นด้วยการฆ่าเซเวียทำให้เซเวียถูกฆ่าตายนำไปก่อน ส่วนชาร์ลอตที่ตามมาช่วยก็ไม่สามารถสู้กับโจเซฟที่เป็นนักฆ่าอาชีพได้เลย เธอจึงทำได้แค่ชวนเขาคุยไปเรื่อยๆ แต่โจเซฟก็ตั้งใจจะทำภารกิจของเขาให้สำเร็จเช่นกัน เขาจึงแอบวางระเบิดเอาไว้ในห้องควบคุมทำให้คนของเทมพลาในห้องนั้นตายหมด ซึ่งเรื่องก็มาจบที่ชาร์ลอตพากาลีน่าหนีออกมาได้ทางท่อระบายอากาศจนมาโผล่ที่ห้องเก็บของ และได้รู้ว่าแบรดที่เธอมัดเอาไว้ขาดใจตายไปแล้ว เพราะเขามีปัญหาสุขภาพทำให้หายใจไม่ออกเพราะโดนปิดปาก ส่วนโจเซฟก็ถูกคนของเทมพลาไล่ยิง แต่ก็หนีไปได้เช่นกัน ถึงแม้ภารกิจนี้จะมีการสูญเสีย ทั้งเซเวียที่ถูกฆ่าตาย และชาร์ลอตยังพลั้งมือฆ่าผู้บริสุทธิ์ระหว่างภารกิจโดยไม่ตั้งใจ แต่เธอกลับรู้สึกดีกับการฆ่ามากๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่าจริงๆ และนั่นก็คือตอนจบของช่วง Trial by Fire ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ